โอเค
เอ่อสวัสดีครับพี่เอ่อ เราจะมาแนะนำการใช้งานรถบักกี้เบื้องต้นนะครับเอ่อขั้นตอนแรกอ่ะตากล้องไปฝั่งนู้นเลยครับตากล้อง เอ่อ
เข้าไปนั่งในรถแล้วก็
ไฟสามดวงนี้จะต้องติดนะครับไฟสีแดงสีส้มสีเหลือง จะต้องติดเมื่อติดแล้วเราสตาร์ท นี่คือพร้อมทำงานไฟสองดวงนี้จะดับเพราะจะเป็นไฟเช็คน้ำมันเครื่องกับไฟไดชาร์จ ปุ่มด้านด้านซ้ายจะเป็น water temp เป็นวัดอุณหภูมิความร้อนนะครับด้านด้านขวาจะเป็นวัดโวลต์ ส่วนสวิตช์ขวามือจะเป็นไฟหลังคา ซ้ายมือจะเป็นไฟหน้าเรามาดูไฟหลังคากันครับ สวิตช์ขวามือที่บอกเมื่อกี้ก็คือเปิดนี้ปึ๊บนี่คือนี่คือการทำงาน ส่วนสวิตช์ซ้ายมือนะครับ พอเราเปิดสวิตช์ ขวามือจะทำงาน ส่วน ปุ่มไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านในรถ การยกเลี้ยวนะครับยกขึ้นเหมือนรถยนต์ยกขึ้นเป็นขวาดึงลงเป็นซ้าย ส่วนดึงเข้าหาตัวจะเป็นแตร ก้านสีแดงดึงออกจะเป็นไฟฉุกเฉินจอดฉุกเฉินนะครับไม่ใช้ก็กดปิดไว้ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาดูด้านหลัง ด้านหลังจุดนี้จะเป็น regulate เป็นตัววัดแรงดันน้ำมัน เข็มจะอยู่ประมาณสามบาร์ถ้าต่ำกว่านี้แสดงว่าปั๊มติ๊กในถังมีปัญหาก็คือถอดสามสี่ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเช็ค รีเลย์อันนี้จะเป็นรีเลย์สำหรับพัดลมปั๊มติ๊ก ถ้าปกติไฟสัญญาณจะบอกไฟบอกสถานะจะบอกไว้ ส่วน อันนี้ ด้านนี้จะเป็นก้านวัดน้ำมัน น้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ก้านวัดน้ำมันเกียร์จะอยู่ด้านล่างด้านนี้สตาร์ทเครื่องทุกครั้งแล้วค่อยเปิดเช็ค ส่วน เหลืองๆด้านนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องครับก้านวัดน้ำมันเครื่องด้านเหลืองๆจะอยู่ด้านนี้ ทั้งหมดของเหลวเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้วครับพี่แล้วก็ ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรใช้ไปประมาณหนึ่งเดือนเปลี่ยนถ่ายระบบของเหลวทั้งหมด
วินวินวิธีการใช้วินหน้า
เอ่ออ่ะ การบังตักตึ๊ก
อ่ะต่อเลยเนี่ยวิธีใช้วันนี้เวลา
โอเค
วินหน้า
เอ่อเราจะมาสอนขั้นตอนการใช้วินหน้านะครับวินหน้าจะอยู่ด้านหน้าลักษณะเราจะวางไว้ตรงนี้
ใช่
แต่วินวินจะอยู่มุมนี้เสมอ
<coughs> ทุกครั้งก่อนที่จะใช้วินเราจะต้องเสียบอันไหนก่อน
เอ่อ เอ่อเราก่อนเริ่มต้นจะใช้วินเราต้องกด free winch ก่อนนะครับ free lock จะอยู่ด้านขวามือเราต้องไปด้านหลังนี้จะได้เห็นครับ
อ่า
นี่ free lock เราจะอยู่มุมนี้เราจะมือเอื้อมแล้วหมุน บิด
อ่าบิดเพื่อดึงเชือก
ให้เข้าล็อกเพื่อจะดึงดึง winch เพื่อออกมาใช้งาน
อ่าไปเกี่ยวงานแล้วก็ล็อก
เมื่อเราได้ใช้งานแล้วเราก็ ดันกลับก็คือล็อก
พอล็อก อ่าล็อกแล้วเรา
ล็อกนี้ก็คือล็อกแล้ว
ล็อกเพื่อที่จะดึงกลับ
ส่วนการใช้งาน winch ผมทำสวิตช์ไว้ให้เราเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่นี่ผมดันแกะออกปึ๊บ สวิตช์สวิตช์ผมซ่อนเอาไว้ให้ตรงนี้มันจะมีเดือยบอกนะครับเดือยบอกตำแหน่งแล้วเราก็เสียบให้ตรงเดือยและดันเข้าไป นี่คือเสร็จขั้นตอนการเสียบเพื่อจะใช้วินโอเค
เอ่อ
แล้วคราวนี้ เรากลับมาที่รถกลับมาในรถมามาในรถนะครับเมื่อการใช้งานเราจะเก็บ winch แล้วกด in winch ก็จะเข้ามาแล้ว
in in คือดึงเข้า
ใช่ครับ
อ่า เราดึงเข้า ดึงเข้า เดี๋ยวดูอันนี้
แล้วก็ให้ ให้เพื่อนช่วยเช็คดูว่ามันเข้าถึงขนาดไหนแล้ว
อ่า
เราจะกด in นะครับ
อ่า อีก อีกนิดนึง อีก โอเค พอ อันนี้ก็คือหลัง
เมื่อเมื่อไม่ใช้
อ่า พอเราเราไม่ได้ใช้งานแล้ว
เมื่อเราไม่ใช้งานแล้วเราก็จะดึงตัวนี้เก็บเพื่อ safety
เสร็จ เพื่อเพื่อ เพื่อ safe ใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อ safety แล้วเก็บ
เผื่อเด็กๆไปกดถ้า
เอาไว้ในนี้
ถ้าในกรณีที่เสียบตัวนี้อยู่ เราลืมถอดเนี่ย ถ้าเกิดเราสตาร์ทรถอยู่แล้วเด็กไปกดนู่นเล่นเนี่ย winch มันจะดึงตัวเองดึงเข้าไปพังหมดเลยหน้านี้มันความแรงของ winch อ่า
โอเค
ต้องบอกอย่างนั้นใช่
อ่าเราก็จะปิด
เราก็ปิดเก็บ
การใช้งาน
เสียบเฉพาะเวลาใช้งาน พอไม่ได้ใช้งานเสร็จแล้วเราก็เอาออกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ประมาณนั้น อ่า
เบื้องต้นมีเท่านี้
เบื้องต้นก็
มีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมทักมาถามได้เลยครับ
อ่า คุยกับบังไหวได้
รายละเอียดเพิ่มเติมว่าสงสัยในจุดไหนอย่างถังน้ำมันเออลืมบอกอันนี้บรรจุได้สิบสองลิตร
อ่า
การตรวจเช็คก็คือเปิด เปิดฝามองเราจะเห็นเลยว่าน้ำมันเรามีอยู่เท่าไหร่
อ่า เราดูเราไม่มีเกจให้
เออเป็นเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าได้เลย
อ่า ไม่มี ไม่มีเกจไว้ให้ดูใช่
นะครับ
เบื้องต้นก็ครบประมาณนี้วิธีการใช้รถก็คือ
ครบถ้วนประมาณนี้ครับ ก็พร้อมใช้งาน
ไม่น่ามีอะไร มากกว่านี้ ใช่ โอเค
คลิปอย่างยาวอ่ะ